ซินเนียนควายเลอซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ xin nian ฟ้าฉาย สวัสดีวันตรุษจีนนะคะแนนซี่ที่ดินสวยขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ ท่านไหนที่แจกอั่งเปาลูกๆหลานๆเสร็จแล้ว แล้วจะพาลูกๆหลานๆเดินทางออกมาเที่ยวแนนซี่ขอแนะนำนะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ แล้วก็แวะมาชมโครงการ The Valley นะคะ โครงการของเราตั้งอยู่ที่ตำบล Khao Phra อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ ดูสิคะโครงการของเราสวยที่สุดในนครนายกนะคะ เพราะว่าของเราวิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ด้านโน้น Khao Phra เขาไม้พร่วง แล้วก็เขาทุเรียนเขาใหญ่ค่ะ ที่นี่มีทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่ สามร้อย ตารางวา ยี่สิบแปด แปลงค่ะ แปลงของเรานี่นะคะ ดูสิคะ อันนี้เป็นแปลงตัวอย่างค่ะ แค่เห็นแปลงตัวอย่างแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ทุกท่าน แล้วฝั่งโน้นจะเป็นเปสองนะคะ สองร้อย ตารางวาแค่นั้นเองค่ะ สวยที่สุดสวยในซอยเลยนะคะ โครงการนี้ดีอย่างไรล่ะคะ โครงการของเรา perfect มากๆ เพราะว่าของเรามีไฟฟ้าน้ำประปาเข้ามาเรียบร้อย แล้วอยู่ไม่ห่างจากถนนใหญ่เลยค่ะ เชิญค่ะ แวะมาชมแปลงนะคะ แวะมาถ่ายรูปนะคะ เพราะของเรานี่ค่ะ มี prop ให้คุณถ่ายรูปนะ แล้วก็นี่ค่ะ ด้านนี้ด้วยนะคะ แล้วจุดไฮไลท์ของเราจะเป็นภูเขาสองลูกมาเชื่อมกัน ไฮไลท์เลยค่ะ อันนี้คือเขาหัวใจค่ะ สวยมากเลยนะคะ โครงการเรามาที่นี่เอกสิทธิ์ ยี่สิบแปด แปลง ยี่สิบแปด ครอบครัวเท่านั้น แล้วก็ช่วงนี้เรามี presale นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมจนถึง หก กุมภาพันธ์ ของเราลดแลกแจกแถมค่ะ ลองเข้ามานะคะ แวะเข้ามาชม แวะเข้ามาทักทายมาคุยโครงการนี้นะคะ ถ้าท่านไหนไม่อยากจะจ่ายเป็นเงินสดใช่ไหมคะ ของเรามีแบงค์มาปรึกษาด้วยค่ะ เรียนเชิญนะคะ เส้นทางไม่ถูกนะคะ สอบถามได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง หก สี่ ค่ะ หรือตามได้ที่เพจแนนซี่ที่ดินสวยนะคะแนนซี่พร้อมทีมงานเซลล์นะคะ ด้านนู้นค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ รอท่านอยู่นะคะ ทุกๆท่านเนี่ยค่ะ ลองเข้ามาชมเข้ามาแวะ เข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศสุด Executive มากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกท่านค่ะ รวยรวยรวยฮ่อฮ่อฮ่อสวัสดีค่ะ